คำว่าวิปัสสนากรรมฐาน คนทั่วไปจะเข้าใจกันว่า คือการนั่งสมาธิ คำว่ากรรมฐานของหลวงพ่อจรัญท่านได้บอกไว้ว่า กรรมฐานคือการมีสมาธิกับงานที่ทำอยู่ มีสติอยู่ทุกขณะจิต เพียงแค่นั้นก็เป็นบุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาที่สงบที่วัดเพื่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ หากว่าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลา ก็เพราะกรรมฐานทำได้ทุกที่ในชีวิตประจำวัน และถ้าจะตัดกิเลสแบบถอนรากถอนโคนในทางปฏิบัติแล้ว เมื่อจิตเราสงบ เราจะต้องเจริญปัญญาไปด้วย ซึ่งนั่นแหละมันก็คือการทำวิปัสสนานั่นเอง สมาธิก่อให้เกิดบุญมาก ก็คือสมาธิที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับปัญญา เพราะสมาธิทั่วๆไป ใครๆก็ทำได้ คนทำงานก็ต้องมีสมาธิ แต่สมาธิแบบนั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีปัญญาควบคู่ สมาธิที่มีปัญญาควบคู่จึงหมายถึงการเจริญสมาธิแล้วพิจารณาให้เห็นสิ่งต่างๆเป็นไปตามความเป็นจริง